รถเกี่ยวนวดข้าว ยันม่านะครับ รุ่น AW82GV ครับ รุ่นนี้ครับ เป็นรถใหม่ทั้งคันครับ ราคาอยู่ที่ 1,250,000 บาทนะครับ วันนี้เรามาขายล้างสต็อก ในราคาแค่ 1,010,000 บาทนะครับ ส่วนลด รับเต็มๆไปเลยอยู่ที่ 240,000 บาท นะครับ รุ่นนี้ 1,010,000 บาทเท่านั้นนะฮะ จากราคาปกติ 1,250,000 บาท